สวัสดีครับวันนี้นะครับ รอบที่แล้วเรารีวิวไปแล้วนะครับ เจริญพรล่าง วันนี้เรามาดูนะครับต่างจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วผมรีวิวไปจะเป็นขอบเรียบนะครับวันนี้ เราเอาขอบปล้องอ้อยนะครับมาให้ดูนะครับสังเกตไหมครับจะมี ปล้องอ้อยอยู่รอบบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับอันนี้เขาเรียกพิมพ์ปล้องอ้อยนะครับมันจะมีขอบเรียบ คลิปที่แล้วผมนำเสนอไปจะเป็นขอบเรียบนะครับอันนี้เป็นปล้องอ้อยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญที่หายากหลายท่านตามหานะครับเหรียญนี้สุดๆจริงๆนะครับนี่เป็นเนื้อเงินปล้องอ้อยนะครับ เป็นเหรียญปล้องอ้อยไม่ตัดปีกนะครับพิมพ์นี้ สวยงามจริงๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เหรียญนี้จะเป็น นี่นะครับที่รีวิวไปรอบที่แล้วนะครับบล็อกทองคำ เห็นเส้นนี้ไหมครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับย้ำอีกทีนะครับเผื่อที่ นี่นะครับจากเส้นสังคตินะครับ จะลากยาวลงมา แล้วก็รอเรือมีจุดนะครับ นี่ ให้ดูนะครับ สวยงามนะครับพิมพ์นี้9รอบนะครับตอก9รอบ นี่นะครับ เขาจะตอก9รอบพิมพ์นี้หายากมากนะครับเป็นเนื้อเงิน ป้องอ้อยนะครับ ตอกตรง นี้ตอกงองู2ตัวเลยนะครับ นี่นะครับบล็อกทองคำตอก9รอบนะครับหายากมากนะครับไม่ตัดปีก สร้างน้อยนะครับพิมพ์นี้ หลายท่านตามหาอยู่นะครับทักกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรไลน์ทิ้งไว้ให้ด้านบนนะครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพนะครับ สวยสุดๆนะครับพิมพ์นี้หายากสุดๆนะครับ หลายท่านตามหานะครับองค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์นะครับ บล็อกทองคำ โดยเฉพาะขอบปล้องอ้อยนะครับเขาจะนิยมกันนะครับ อีกเหรียญหนึ่งที่ ไม่ค่อยมีใครปล่อยนะครับไม่ค่อยมีคนเปิดราคานะครับก็คือเหรียญนวะนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับเขาจะตอกโค้ด นอหนูนะครับ อันนี้อยู่ในซินไม่ค่อยชัดนะครับ นวะปล้องอ้อยนะครับพิมพ์นี้หายากนะครับ โดยเฉพาะที่ลงยาจีวรนะครับนี่นะครับหายากมาก นี่นะครับที่ลงยาจีวรนะครับ จะเป็น เหรียญที่ตามหากันนะครับ แล้วก็จะตอก9รอบนะครับ ดูนะครับ ตอก9รอบหายากมากนะครับนวะ เหรียญนี้สวยนะครับดูด้านหลังนะครับวิ่งวิ่งเลยนะครับโอ้โห เป็นนวะที่แบบ ผิวสวยจริงๆนะครับเหรียญนี้ หายากนะครับ ไม่ค่อยมีใครเปิดราคานะครับท่านใดสนใจ ทักเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรไลน์นะครับ สุดจริงๆนะครับเหรียญนี้ นะครับมี9รอบนะครับ ตอก9รอบขอบปล้องอ้อยนิยมกว่าขอบเรียบนะครับ เป็นเหรียญที่นิยมกว่าขอบเรียบแล้วก็สร้างน้อยทั้งคู่นะครับทั้งนวะทั้งเนื้อเงินนะครับ ร้อนแรงจริงๆนะครับณในทีนี้ เจริญพรล่างนะครับโอ้โห สุดจริงๆวันนี้ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามรุ่งอรุณ lifestyle นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมี เด็ดๆมาให้ชมนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม รุ่งอรุณ lifestyle ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ